สวัสดีค่ะ แปลกไอ้เหลือม ตัวเขื่อง ซุกใต้ฐานพระ หัวมีลายไม้กางเขน ชาวบ้านเชื่องูศักดิ์สิทธิ์มาให้โชค แปลกไอ้เหลือมตัวเขื่องซุกใต้ฐานพระโรตามกู้ภัยมาช่วยจับ พบหัวมีลายไม้กางเขน ชาวบ้านเชื่องูศักดิ์สิทธิ์มาให้โชค พากันตีเลขเด็ด วันที่ 14 ตุลาคม 2564 ที่ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ช่วงเย็นวานนี้นายจตุพรพวงพยอมอาสาหน่วยจับอสรพิษมูลนิธิสว่างราชบุรี ได้รับแจ้งเหตุขอความช่วยเหลือจับงูขนาดใหญ่หลบอยู่ใต้ฐานพระประธานภายในโบสถ์ วัดบ่อมะกรูด ตำบลบ้านค้อง อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ซึ่งเป็นช่วงใกล้ทำวัดเย็น จึงเกรงว่าจะเกิดอันตรายกับพระภิกษุ เมื่อไปถึงพบว่าใต้ฐานพระประธาน ซึ่งมีลักษณะเป็นช่องขนาดใหญ่ ถูกปิดทับด้วยแผ่นไม้อัด โดยบนแผ่นไม้อัดพบคราบและมูลงู แต่ไม่พบตัวจึงค่อยๆเปิดแผ่นไม้ ก็พบว่างูนอนขดซุกกลบอยู่ เจ้าหน้าที่จึงใช้อุปกรณ์จับงูออกมาได้สำเร็จ โดยใช้เวลาประมาณ 5 นาที ท่ามกลางพระลูกวัดและชาวบ้านที่ต่างมายืนมุงดูเป็นจำนวนมาก พบเป็นงูเหลือมเพศผู้น้ำหนักประมาณ 15-20 กิโลกรัม มีความยาวประมาณ 4.5 เมตร และมีลักษณะท้องป่องคาดว่าน่าจะกินนกเข้าไป1ตัว และที่แปลกไปกว่านั้นคืองูเหลือมตัวดังกล่าวมีลายขีดเป็นรูปไม้กางเขนที่หัว แตกต่างจากงูเหลือมทั่วไปก็จะเป็นเส้นเดียวยาว ตั้งแต่ท้ายทอยจนถึงจมูก และสีเกล็ดตรงปากเหมือนมีสีไข่มุก ขณะที่ชาวบ้านบางส่วนที่มามุงดูเชื่อว่าเป็นงูศักดิ์สิทธิ์มาให้โชค และพากันตีเป็นเลขเด็ดกันไปต่างๆนานา เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่างูน่าจะเลื้อยหนีน้ำขึ้นมาหากิน แล้วเข้าไปซุกอาศัยอยู่ใต้ฐานพระ เนื่องจากก่อนหน้านี้ในพื้นที่มีฝนตกชุก บางแห่งมีน้ำท่วมขังทำให้อากาศเย็นและชื้น กระทั่งมีพระลูกวัดมาพบ จึงแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือ ซึ่งเจ้าหน้าที่จะได้นำงูไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติห่างไกลชุมชน เพื่อความปลอดภัยของทั้งตัวงูและชาวบ้านต่อไป ทั้งนี้จากคำบอกเล่าของชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าวัดบ่อมะกรูด หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าวัดบ้านช้าง เป็นวัดที่มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 สำหรับอุโบสถหลังดังกล่าวเป็นพระอุโบสถหลังใหม่ สร้างแล้วเสร็จและทำพิธีผูกพัทธสีมาเมื่อปี 2535 เพื่อใช้เป็นที่ประกอบศาสนพิธีของพระภิกษุสงฆ์ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสด .co.th ค่ะ